เอาละค่ะ แล้วลุงแกก็ออกมา <laughs> มาแล้ว
The following contest is scheduled for one fall.
แล้วก็ดูนิ้วมือว่าแหวนกูมีกี่วง
Making his way to the ring from Bangkok, Thailand, weighing in at three hundred eighty-seven pounds, Big
จากกรุงเทพประเทศไทยนะฮะ น้ำหนักเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้ฟัง
We have one-on-one action on the way, and this one should be nothing.
โอเค เอาเท่านี้แหละ ไหนใครเกลียดขี้หน้ามันขอหน้าโกรธรัวๆมาหน่อย <laughs> ใครเกลียดขี้หน้ามันกดหน้าโกรธมารัวๆนะฮะ
The legend is here!
<laughs> มาแล้วค่ะ คนที่จะมากระทืบ โอ้ยรัวมากหน้าโกรธมาแล้ว มาแล้ว มีหัวใจหลุดมาด้วย <laughs> เลียกับเลซี่ใช่ไหมได้ค่ะ ได้ได้ แมตต์ต่อไปนะ
Death Valley,
จากฮิวสตันเท็กซัส นะคะคนนี้
three hundred thirty pounds.
สามร้อยสามสิบ ปอนด์ The Undertaker มาพร้อมกับมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อ Harley Davidson นะคะ ต้องขับวนรอบหนึ่ง
Taking souls
แล้วค่อยขึ้นไปปล้ำ
holes. Big Evil.
คนนี้เราชอบมากเลยนะ Undertaker เดี๋ยวดับเครื่องก่อน เออ เปลืองน้ำมัน วันนี้จะมากระทืบคนอ้วนนะฮะ เราไม่ได้บูลลี่คนอ้วนนะแต่ไอ้เฮียเนี่ยเราเกลียด แดกเยอะ แดกแยะ แดกจนนั่งหลับในสภาคิดดู เอเลนากับน้องเจอกับเปียโน โอ้ยได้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  เดี๋ยวเอา เป็นแมตช์
You want to learn about longevity, what it takes to
อ่า เป็น main event เลยแล้วกันนะ โอเค
remain a superstar,
I'm gonna bring you down you're gonna pay you're gonna pay
top tier level, your entire career here? Well, look at this man, The Undertaker. Changing with the times, but just
you're gonna pay you're gonna pay ฟังจะร้องได้ <laughs> เอาละ เอาให้ตุยนะคะ จัดไปหนู
He's held dozens of championships, competed in countless main events, and owns the greatest streak in W W E history.
เดี๋ยวพี่จัดให้ฮะ เอา แม่งก่อนเลยไม่ ต้องเทรนเรสลิงแล้วอัด แม่งเลยมันไส้ลุกขึ้นมา
The Undertaker
บิดหัวแม่ ง
is here. Now let's see if this Colorado Springs crowd agrees as we get underway here.
บิด บิดให้ หลุด หลุดเออ
The Undertaker is a force within the ring.
มาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีน้องนิพนธ์นะคะ แดก เหมือนไม่เคยแดก
And finds a counter.
แดกภาษีประชาชนใช่ ไหม
And another reversal. Seems like we're back to where it began, Michael.
แดกภาษีอยู่ในสภา แล้วก็นั่งหลับนั่งหลับ เดินแทบจะไม่ไหวเลยยังจะมาบริหารประเทศอีกเวนเหวี่ยงเข้าเชือกถีบหน้าไม่โดน
Saw that one coming.
อะไร อะไรไอสัตว์
Using the elbow as a weapon.
ฮะ อุ้ยโดนแบก
Oh, and a backbreaker.
backbreaker
Right to the spine.
คนอะไรเดินก็ล้มนั่งก็หลับ <laughs> เออ นั่นน่ะดิ คนเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ อ้าวเหวี่ยงเข้าเชือก ถีบ โอ้โห ตกเวทีเลยว่ะ
On the mark.
เดี๋ยวมอไซค์เดเกอร์หายไปไหน
To the outside, which will start the referee's count.
อะไร อะไร ตบแม่ง เหี้ยตบเกรียน
Back now inside the ring.
ตบหัวล้านนะครับเมื่อกี้ ตบหัวล้านคนแก่ เออ Undertaker ว่ากูก็แก่เหมือนกัน มานี่จับ gut wrench แล้วก็ฟาดลง
And Undertaker showing such creativity.
ไป ขอ ต่อย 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 ไอ้เหี้ย พวกโกงบ้านโกงเมืองฮะ ไอ้สัตว์ มานี่นาฬิกาแหวนโคตรพ่อโคตรแม่มีอะไรตั้งเยอะตั้งแยะ ไอ้เหี้ย กระทืบอีกทีนึง
Well, for starters, it helps to be Roman Reigns or Brock Lesnar.
เอาละจับลุกขึ้น มา
If you can't swing that, then start swinging hard.
เอาละว่าลากคอ
If you have the rare ability to match the dead man's striking ability, you have to hit him just as hard as he hits you.
ลาก คอ เหวี่ยงเข้า turnbuckle แล้ว ก็รัวหมัดใส่แม่งเลยดีกว่า นี่ แน่นี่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 แน่
The few who put Undertaker away did it by burying him with repeated strikes.
นี่แน่รัว รัวรัวนี่ แน่ ต่อย
You need to take your biggest move and put it on full power repeat for the rest of this match if you want a shot at victory.
ต่อย แม่งไอ้สัตว์ กระทืบ เอาเข่ายันคอแม่ง เออ เอาให้ตายเลยใช่ไหม ไหนใครสะใจกดหัวเราะรัวๆมาเลยมา <laughs> เอาให้ตุยคาเวทีจัดไป
Once again,
โอ้ยโดนต่อย
you're watching W W E's
ไหนใครสะใจกดหัวเราะ
SmackDown Live.
รัวๆมาเลย ลิ้นพันเหมือนกันนะเมื่อกี้ กรรมการนับหนึ่งอะไรอะไรตบกระบาลแม่งไอสัตว์
And it's The Undertaker
มานี่
able to break free.
อุ้ยโดนผลักโดนผลัก
How impressive was that reversal?
อ้อยกระแทกล้มลงไป ฮะ ฮะ โอ้ jawbreaker
He's one step ahead there. Great technical know-how on display.
โดนเวียง มาทางนี้ นับสี่ อะไร ผลักเหวี่ยงทิ้งไปเลยนี่เนี่ย ขึ้นเวทีดีกว่า เดี๋ยวหมดเวลา หก แล้ว
Whoa, The Undertaker dodged that one.
ขึ้นมาแล้วใช่ไหม ขึ้นมาแล้วใช่ไหม วิ่งแล้วก็ ดีดีที ฮะ ขอเสียงหน่อยแฟนๆ
The Undertaker
ลุกขึ้นมา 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 ลุกขึ้นมา
head every chance he gets.
เออเออเออดีนี่เนี่ยต่อย
Oh, nasty left hook.
ลุกขึ้นมานี่ chokeslam ดีกว่า โอ้โห แม่งหลบได้ ไอ้เหี้ยโดน จับ double underhook suplex เฮ้ย ดาวมา เดี๋ยวนะ ดาวมา ขอบคุณดาวห้าสิบดวงจากน้องนิพนธ์นะคะ เอาให้ตายเลยค่ะ ได้เลยหนู เดี๋ยวพี่จัดให้ เดี๋ยวพี่จัดให้ ได้เลย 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 จะเอาไม่ให้ตายเลย ดาวห้าสิบดวงก็มา ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก โอ้โห ไม่ได้ดาวมานานแล้วนะเนี่ย นานๆจะได้สักที <laughs> ขอบคุณครับ
Suplex.
ขอบคุณมากค่ะ ดาวห้าสิบดวงนะคะ เดี๋ยวจะให้คุ้มค่าดาวเลย คอยดู อุ้ยแตกแตกด้วยโอ้โห
Wow, can't believe The Undertaker
หัวแตกเห็นไหม นี่แน่ไอสัตว์ <laughs> หัวแตกอะหัวแตก <laughs> มา มึงลุกขึ้นมา เร็ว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  เร็ว
There's gonna be a lot of offense in this match.
เร็วเร็วมา เอาละ ถีบกระเดือก
Uh-oh.
เออ แล้วก็ Chokeslam กด เอากรรมการนับเร็ว หนึ่ง สอง ยังยังไม่อยากชนะท่านี้ว่ะ
Yeah, I think he was just looking to soften him up a little here.
ขอชนะด้วยท่า นี้ดีกว่าปิดบัญชีแม่งเลย เอาให้ตายใช่ไหม เดี๋ยวพี่จัดให้ เอาให้ตายให้ไหม เตะเสียบเข้าล็อก เอาละมึงตายแน่คราวนี้
Take his last
ใส่ The Last Ride กด เร็ว นับเร็ว เดี๋ยวมันตื่น นับหนึ่ง
That is a huge opening.
สอง สามไปเฝ้า คนพ่อคนแม่มันแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> ไปเฝ้าวิญญาณคนพ่อคนแม่มาเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อย อุ้ยมาอีกสี่สิบเก้าดวงด้วยหุยขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณ วันนี้ก็ได้ไปเก้าสิบเก้าดวงใช่ไหม ขอบคุณมากค่ะน้อง ขอบคุณมาก
Entertaining and
โอ้โห วันเดียวได้ดาวสี่สิบเก้าดวง ขอบคุณมาก ขอบคุณ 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 ขอบคุณน้องนิพนธ์วิทยวัฒน์นะคะสำหรับดาว เก้าสิบเก้าดวงในวันนี้นะคะ
An extremely impressive win.
<laughs> โอ้ยสะใจ เอาไหนใครสะใจกดหัวเราะมารัวๆเลยมา มาหัวเราะรัวๆมาเลย หัวเราะรัวๆมาเลย ใครสะใจจัดมา วันนี้เต็มที่ <laughs> อยากดูลุงอีกคนไหมเดี๋ยวแถมให้ได้นะ ยังมีลุงอีกคนนึง เอาไง ดูไหมถ้าดูเดี๋ยวจัดให้ <laughs> เออ อ้าว Undertaker ขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านแล้ว มากระทืบคนแล้วก็กลับบ้านได้ เดี๋ยวขอชูมือก่อนก่อนจะไป ชูมือก่อนดีมาก โอเคค่ะ จะมีลุงอีกคนนะ อยากดูกันไหม อยากดูกันไหม